สวัสดีชาว Slam Dunk ทุกคนนะครับ ก็อยู่กับPLUEMSTEAK GAME MOBILE กันอีกเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก่อนรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องนี้ด้วยนะครับเมื่อ 9 ชั่วโมงที่แล้วนะครับต้องขอบคุณน้องคนหนึ่งมากๆนะครับพี่ครับทำรีวิวให้หน่อยนะครับฟุคุดะร่าง2ใช่ไหมน้องเขาได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปนะแล้วก็ส่งลิงก์มาให้นะครับพี่ก็ได้กดเข้าไปดูแล้วมันคือร่าง Advance นั่นเองนะครับมีสกิลเพิ่มเติมมาเล็กน้อยนะครับเอามาให้ดูบางส่วนนะครับแต่ก่อนจะไปรับชมครับผมมีร้านขายโมเดลหรือฟิกเกอร์สวยๆน่ารักน่ารักนะครับมาให้เพื่อนๆดูนะครับแนะนำเลยนะครับร้านนี้ครับ Anime Model Shop นะครับอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มนะครับเพื่อนๆอยากดูอยากสั่งซื้อก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ ไปดูกันเลยโอเคไปดูสกิลแรกกันเลยนะครับสกิลที่1ครับเป็นสกิลเรียกบอลแล้วก็ dunk นะครับนี่เลย แต่มันพิเศษยังไงพิเศษตรงไหนตรงนี้ครับตรงที่มันสามารถวิ่งไปด้วยแล้วเรียกบอลได้ครับ ปกติตัวขอมือพวกนี้อย่างเช่นอาคางิหรือว่า ulti ของฟุคุดะนะครับมันต้องยืนอยู่กับที่ใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ สกิลนี้ครับวิ่งได้นะครับแล้วก็เรียกบอลแล้วก็ dunk เข้าไปได้โอ้สุดยอดครับแต่ขึ้น dunk อย่างรวดเร็วนะครับ นี่โอ้โห คือบ้าคือมันโหดแท้ว่ะ ก็ถ้าใช้งานจริงแล้วก็สกิลนี้ก็ค่อนข้างที่จะป่วนเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นจังหวะนี้นะครับเห็นไหม เรียกแบบว่าเราวิ่งไปฝั่งนู้นนะครับแต่ว่าเพื่อนส่งตรงนี้แล้วเรากลับมา dunk ตรงนี้นะฮะสังเกตดีวิ่งไปทางนู้นแล้วกลับมาเฉย <laughs> งงถ้าเจอในสนามงงนะครับเพื่อนๆทำเป็นเล่นไปท่านี้ โอเคเราไปดูสกิลที่2กันเลยนะครับก็คือสกิลนี้เลยนะครับ2จังหวะนะครับ2จังหวะในการ layup นะครับหรือ double pump double layup double cut อะไรก็ว่าไปนะครับสกิลนี้นะครับต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจจริงๆนะครับมันเหมือนเปลี่ยนมือปะจากปกตินะครับฟุกุดะร่างธรรมดานะครับมันจะ layup มือขวานะที่ผมเห็นบ่อยๆหรือมันใช้มือซ้ายด้วยวะ ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆหรือมันเร็วขึ้นหรือยังไง เร็วขึ้นไม่น่าใช่แต่ว่า นี่ มันเป็นสกิลที่เหมือนจะสูงขึ้นนะครับลูกบอลลอยสูงขึ้นทำไมผมถึงคิดอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนงงมันสูงขึ้นกว่าเดิมหรอหรือยังไง ต้องไปดูคลิปนี้ครับเขาตัดมานะครับต้นฉบับเขาตัดมาเพื่อนๆ เดี๋ยวนะ เขาตัดมาแบบนี้ครับ เมื่อใช้สกิลครับนี่ครับโยนบอลไปแล้วเนี่ยเขาตัดอย่างเงี้ย ลูกลอยมากเหมือนแบบเปรียบเทียบว่ามันลูกมันสูงมากอะไรทำนองนี้เหมือนออกไปนอกโลกเลย <laughs> ก็ไม่รู้จริงๆนะครับถ้าใครรู้คอมเมนต์กันด้วยนะครับโอเคมาดูสกิลถัดไปนี่น่าสนใจมากๆเลยเป็นตัวแรกในเกมเลยก็ว่าได้ครับที่เป็นการรบกวนแบบบล็อกนะครับ นี่เหมือนอันนี้ผมมองว่ามันน่าจะโดนปลายนิ้วป่ะเนี่ย เหมือนทำให้ลูกบอลเปลี่ยนทิศทางทำให้ลูกไม่ลง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับต้องบอกว่าผมก็มาดูพร้อมๆเพื่อนๆนะครับ เนี่ยที่วิเคราะห์นะครับที่นั่งดูว่าเอ้ยมันคือสกิลอะไร มันไม่โดนบอลนี่หว่ามันจะบล็อกได้ไงก็เป็นสกิลรบกวนนะครับเหมือนแบบเหมือนเรื่องจริงอะที่แบบพอโดนนิ้วใช่ไหมก็จะเปลี่ยนทิศทางก็ทำให้ไม่ลงได้นะครับ ก็ทำนองนี้เลยครับเพื่อนๆสกิลนี้ก็น่าสนใจเลยใช่ไหมล่ะ โอเคมาดูสกิลถัดไปครับเป็นสกิลที่เลี้ยงนะครับเลี้ยงแล้วก็ชูต combo แบบ ลูกเล่นเยอะขึ้นมานะฮะ ก็เรียกได้ว่าโหดเลยทีเดียวนะไอตัวเนี้ย สำหรับใครที่รอฟุคุดะร่าง advance นะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลามีข้อมูลดีๆหรือว่าตัวใหม่ๆหรือว่าอะไรต่างๆนานานะครับจะได้เห็นก่อนเพื่อนๆนะครับยังไงก็ฝากด้วยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับที่รับชมจนจบทุย <laughs> โอเคบ๊ายบาย